你吃什么หนูกินอะไรอยู่คะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ออกเสียงว่าชาวเหมย
ชาวมวย
อ่า我吃草莓
我是什么？
เก่งมากนานา你喝什么
你是什么？
ฮะหนูกินอะไรคะ我喝牛奶เอ้ย我喝牛
我喝明。
โอเคคุณกินนมอ่าต่อมาอันนี้อันนี้ อันนี้คืออะไรน้ำอะไร
น้ำ
น้ำอะไรนี่น้ำอะไร น้ำเปล่า
น้ำตา
ชุย
คุย
ชุยแปลว่า น้ำ
คือน้ำ
ชุยน้ำอ่าวันนี้เราซื้อมี เราซื้อหูฝากให้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ใครรู้บ้าง ใครรู้ ใครรู้ อันนี้คืออะไร
ตัง
หงเป้า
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 แปลว่าอ่างเปา
แปลว่าอ่างเปา
เอิมเปา
หงเป้า
อ่างเปาเดี๋ยวเดี๋ยวชื่อต้องอันนี้ไป
อ่างเปา
หางเปา
ทิ้งก่อน
อ่า เดี๋ยวค่อยไปทิ้ง
มันตั้งอยู่ข้างใน
อ่ะ
คือแต่แปลว่าใส่ตรงใส่เชือก
ถ้าเราซื้อให้ต้องพูดว่าอะไร เสียเสีย เราซื้อ
เชื่อเชื่อ
อ่า
เราซื้อ
โอเค เก่งมาก โอ้อ่ะ
谢谢老师。
โอเค เก็บใส่กระเป๋าดีๆนะคะ
ฉันได้สีเหลือง
อ๋อ
เราไม่ชอบต้องก็ชอบสีเหลืองเหมือนกัน
ไหนเรามาอ่านภาษาอังกฤษรูปภาพกันดีกว่า อันนี้อ่ะ จู
ชู
จู หมู
หนูหนูหนูมีเพนกวินค่ะ
ค่ะไม่เป็นไร อ่ะ จู
ชู
หมู
หมู
เก่งมาก ภาษาอังกฤษล่ะ
เชีย
pig
ฮะ
อ่า ต่อมา ตอนนี้ รูปอะไร
เกิด
แกะ แกะ
แค่
แกะภาษาจีนออกเสียงว่าหยาง
หยาง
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 แกะ